สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณแม่จัดจ้านในย่านนิมมานนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องเทปกาวทั้งหลายนะคะ ลูกค้าชอบถามว่าพี่ขาหนูอยากได้เทปที่เอาไปติดผนัง เอาไปติดฟิวเจอร์บอร์ด ไปติดอันนี้ติดอันนั้นเอาอันไหนดีคะ เราก็จะมาแนะนำว่ามันมีหลายแบบมากเลยค่ะ คุณลูกค้าขาแบบแรกที่แนะนำนะคะ ส่วนใหญ่คนจะซื้อเทปโฟม เทปโฟมเนี่ยมันจะเป็นเทปสองหน้าคือติดได้ทั้งสองด้าน เดี๋ยวจะมีอันนี้จะมีทั้งสีขาวและสีดำความแตกต่างกันคือสีดำเนี่ยจะติดได้แบบ หนักกว่า รับน้ำหนักได้มากกว่า เหนียวกว่า สีขาวนี่ไว้ติดแบบฟิวเจอร์บอร์ดกับผนังกับ กระจกกับอะไรเงี้ยนะคะ แต่ทั้งสองอย่างเนี้ยเวลาเราแกะออกแล้วเนี่ยมันจะทิ้งคราบ เคยเห็นไหมเป็นคราบเหมือนฟองน้ำเหมือนโฟมๆอยู่อะไรเงี้ย ส่วนนี้ก็เป็นเทปกาวสองหน้าบาง อันนี้เขาจะเรียกว่าเทปโฟมนะคะ เพราะว่ามันจะหนาแล้วมันจะ หยุ่นๆนิดนึง ส่วนนี้คือเทปสองหน้าบาง บางคนเรียกเทปขี้มูก เพราะว่ามันจะใสๆ บางคนก็เรียกว่าเทปเยื่อ คือที่เห็นเนี่ยคือกระดาษนะคะ เราแกะออกมาแล้วเนี่ยข้างในมันเป็นใสๆ เราติดไปแล้วก็เราสามารถ ติดได้สองด้าน เราไม่ต้องใช้สกอตเทปมาแปะวนกันเพื่อให้มันเป็นสองหน้า ใช้อันนี้ได้เลย แต่ละอันก็จะมีขนาดตั้งแต่ 5 มิล 1 เซน นิ้วครึ่ง 2 นิ้ว 1 นิ้ว 3 นิ้ว พวกนี้นะคะ ส่วนอันนี้ เทปผ้า เทปผ้าเนี่ยเมื่อก่อนจะขายดีมาก เด็กทำรายงานทำอะไรติดสันหนังสือสันปก ติดพรม หรือถ้าอย่างเครื่องเสียงเนี่ยเขาก็จะไปติดสายไฟ เพราะว่ามันจะเหนียวแล้วก็ยึดติดดี แต่มันก็ทิ้งคราบกาวไว้เหมือนกันนะคะ ส่วนนี้คือเทปย่นบางคนเรียกเทปหนังไก่แรกๆมาเทปหนังไก่ อะไรคือหนังไก่อะไรเงี้ย มันคือเทปย่น เทปย่นนี่ก็มีย่นสี ตัวนี้มันไม่ได้เอามา จะเป็นย่นสีกับย่นสีนี้นะคะ ก็เอาไว้ติดสารพัดเหมือนกัน เพียงแต่ว่าไม่ได้เน้นความสวยงามอะไรมากนัก อาจจะติดตรงหลังกรอบรูปที่ร้านรูปเขาชอบทำถ้าเกิดเขาไม่ใช้กระดาษคราฟทำนะคะ ส่วนอันนี้คือเป็น ของ 3M มันสำหรับเขาเรียกว่า blue tape เวลาเราทาสีบ้านเงี้ยเราไม่อยาก ให้มันเลอะตรงไหนอะเราก็เทปนี้ไปแปะไว้แล้วเราก็ทาสีได้ แล้วเนี่ยติดไว้ได้นานถึง 14 วันเลยนะคะ โดยไม่ทิ้งคราบกาวถ้าเราจะดึงออกเนี่ยนะคะ แล้วก็ งานโมเดลก็จะแบบไม่กินกระดาษไม่กินเนื้อกระดาษ มันจะดีอย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วมันสามารถใช้ซ้ำได้ด้วย ทนความร้อนได้ดีเช่น ส่วนนี้เทปใส เทปใสเนี่ยมันก็จะมีแกนเล็กแกนใหญ่ บางคนก็ถามว่า พี่คะขอซื้อเทปค่ะไปใส่แท่นตัดเทป เราต้องถามก่อนว่าแท่นตัดเทปที่น้องมีใหญ่หรืออันเล็ก ถ้าอันเล็กก็จะใช้แกนเล็ก อันนี้คือแกน3นิ้ว แกนเล็กก็คือจะเป็นวงเล็กๆแบบนี้นะคะ เทปใสก็ใช้งานทั่วไปอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ แปะแบงค์ที่ฉีกแปะกระดาษแปะอะไรได้หมด อันนี้ก็จะมีหลายขนาดเหมือนกัน ครึ่งนิ้ว1นิ้ว3/4นิ้ว นิ้วครึ่งเนี่ยนะคะ ส่วนนี้สำหรับแม่ค้าออนไลน์ แปะไว้ระวังแตก มันก็จะเป็นคำๆให้ อันนี้ก็คือเทปปิดกล่องที่เรารู้ดีกัน ปิดกล่องแล้วอันนี้มีสีใสกับสีชา ความยาวก็จะมี อันนี้ความกว้างก็คือ2นิ้วนะคะ เทปปิดกล่องที่เขาเรียกว่า OPP เทปเนี่ยจะความยาวความกว้างมันจะ2นิ้ว แต่ความยาวมีตั้งแต่45หลาจนถึง100หลา แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช้นะคะ ตามจริต ส่วนอันนี้ก็คือเทป2หน้าแบบนี้ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยเวลาเราจะมาแกะ มันก็จะแกะยากนิดนึงว่าแงะแงะแงะมันอยู่ตรงไหน แต่อันเนี้ยมันมีรอยหยักไว้เลยเราก็แค่ ดึงรอยหยักแล้วก็พรืด สะดวกกว่า ส่วนอันนี้ ก็เป็นเทปใสเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเกรดพรีเมียมหน่อย เนื้อเทปอาจจะดีแล้วก็ใสแบบใส ใสเนียนกริบ เหมาะมาก ส่วนอันนี้ก็คือเทปขุ่น เทปขุ่นใช้งานได้เหมือนกับเทปใส แต่ว่ามันไม่ใส มันจะขุ่น แล้วเราสามารถเขียนตัวหนังสือลงบนเทปขุ่นนี้ได้ด้วย ใช้ดินสอเขียน เขาเรียกว่าเมจิกเทป แต่ว่ามันจะไม่สะท้อนแสงนะคะ เพราะว่ามันไม่ใส มันขุ่น ไม่เห็นรอยต่อแม้ว่าจะเอาไปถ่ายเอกสาร ใช้อันนี้ได้ เนื้อกาวไม่เยอะ ไม่หดตัวแม้จะโดนความชื้นนะคะ ส่วนอันนี้เห็นกันบ่อยตั้งแต่โควิดมา หรือไม่ก็ในแบบ อุบัติเหตุ ฆาตกรรมอะไรเงี้ย เทปกั้นเขต อันนี้ก็จะมีทั้งที่แบบ ไม่มีกาวและมีกาว เอาไว้แบบขึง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 เนี่ยนะคะ อันนี้มันก็จะมีสีทั้งเหลืองดำขาวแดง มีหลายสีค่ะ ความยาวก็แล้วแต่นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเทปใส่สองหน้า เทปกาวสองหน้า แรงยึดติดสูงชนิดใส จริงๆเป็นม้วนก็มีนะคะ แต่ว่าเรามาให้ดูว่าแบบเนี่ยมันใช้ง่ายสำหรับติดกรอบรูปตะขอแขวน เป็นรับน้ำหนักได้ดี พอประมาณนะคะ ใช้ได้ดีทั้งภายในและภายนอก ทนแดดทนฝนได้ดี ทนอุณหภูมิได้เกินได้ถึง100 องศานะคะอันเนี้ยเขาบอกไปติดในของในห้องน้ำได้ อันนี้ก็เช่นกัน <coughs> อันนี้ก็ ติดกรอบรูปแขวนป้ายได้เหมือนกันทนน้ำทนฝนทนอะไรได้เหมือนกัน แต่ ทุกอย่างเทปกาวที่ว่ามาหมดนี้นะคะ ก่อนจะใช้ติดนะคะ จะต้องทำความสะอาดพื้นผิวที่เราจะติดลงไปทุกครั้งนะคะสำหรับกาวทุกประเภทเลยนะคะอ้าวกาวตัวนี้ออกใหม่ฮิตมากเป็นอะคริลิกเทป2หน้านะคะ จะเหนียว เหนียวแน่นเวลาดึงออกก็จะไม่ทิ้งคราบ กำลังฮิตนะคะ ตัวนี้ขายดีมากเลย ราคาสำหรับยี่ห้อนี้แค่ 20 บาทเองค่ะ ความยาว 90 เซนถ้ายังไงลองใช้ตัวใหม่กันดูนะคะ บางทีเลือกใช้เทปให้เหมาะกับของที่เราจะต้องใช้ มันก็จะได้ไม่ต้องเปลืองเงินนะคะ สำหรับวันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราและทีมงานนะคะ สวัสดีค่ะ